เฮ้ยอะก็ดูแบบ นี่เดี๋ยวนะ นี่คือมุมกล้องหรือท้องหรอหรือยังไง <laughs> ทำไมมันดูอ้วนจัง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็สืบเนื่องจากที่เอฟนั่งสไลด์เว็บ LOUISVUITTON ดูเล่นๆเพลินๆนะ แล้วก็เออไปสะดุดกับราคา minipochette นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ซึ่งเป็น minipochette เนี่ยเป็นตัวที่เอฟเคยมี แล้วก็ใช้งานมา นานพอสมควรนะคะ ก็ตอนนั้นเอฟได้มาแบบ ไม่ถึงหมื่นอะเออเราก็แบบใช้มาเรื่อยๆ แล้วก็ขายต่อไปใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ล่าสุดก็คือเมื่อประมาณต้นปีหรือปลายปีที่แล้วนี่แหละ เออ LOUISVUITTON เขาก็ขึ้นราคาเนอะซึ่งมันก็จะขึ้นราคาเป็นประมาณ หมื่นสี่พัน หรือ หมื่นห้าพัน นี่แหละประมาณนี้นะคะ ก็เอฟก็เลยคิดว่าเอ้ย เออ กับกระเป๋าชิ้นเล็กๆตัวเนี้ย ถึงแม้มันจะมีความแบบ functional มากก็เถอะ แต่ว่าสุดท้ายเอฟก็รู้สึกว่าเออมันก็ค่อนข้างแพงนะ คือถ้าท่านไหนเคยใช้ minipochette อยู่อะค่ะ ก็จะรู้นะว่าเออมันน่ารักก็จริง แต่ว่าพอจับไปแล้วน้องก็จะมีความแบบกองแกงนิดหน่อย <laughs> มีความรู้สึกว่าแบบเออมันก็เป็นแบบ canvas เฉยๆ มีโซ่ทองแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอฟรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วพอมันเริ่มหมื่นห้าเอฟเริ่มรู้สึกว่ามันแพงไปนิดนึง อืม ก็เลยเดี๋ยวหน้ามันเช็ดก่อน <laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะมีตัวแทนตัวไหนกับ minipochette ได้บ้างนะคะ เอฟก็เลยไปค้นๆดูนะ มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะแทนได้ทุกคน นี่ อ่า มาถามว่ามันคืออะไร มันคือกระเป๋าใบลูกของตัวรุ่น Bucket อ่า ที่เป็นวินเทจตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ของเอฟอาจจะเป็นใบลูกของตัวไซส์ พี เอ็ม นะคะ ซึ่งมันจะมีตัวลูกของไซส์ จี เอ็ม ด้วย มันก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นแบบยาวๆหน่อยเนาะ แต่ตัวนี้ F ไม่มี แล้วก็ F ก็เลยมองว่าตัวนี้ F มีพอดีแล้ว ขนาดมันใกล้เคียงกับ minipochette ด้วยนะคะ เหมือนมันจะยาวกว่านิดนึงนะ ทีนี้ F ก็เลยอยากจะมาให้ดูว่า ตัวนี้มันใช้ทดแทนได้ไหม เนื่องจากตอนนี้ตัวนี้ในตลาดมือสองอะค่ะทุกคน ทุกคนจะยังพอหาได้อยู่ประมาณแบบ สามสี่ พันน่ะ เออ ก็ได้สภาพแบบโอเคแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับ minipochette ที่แบบ มือหนึ่งหมื่นประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าใช่ไหม มือสองก็จะอยู่ประมาณแบบหมื่นต้นๆอย่างเงี้ย เออ ก็ save ไปได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยอยากมาทำเทียบให้ดูนะว่าน้องใส่อะไรได้บ้าง แล้วน้องจะสามารถใช้เป็น cross body หรือเป็นกระเป๋าแบบ wristlet เออ เหมือน minipochette ได้หรือเปล่า เราจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เราเริ่มจากฟังก์ชันการใช้งานก่อน อ่า ให้เอฟให้ดูก่อนนะว่า อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของน้อง ก็จะเป็น คืออันนี้ที่เอฟได้มามันเป็นแบบน่าจะวินเทจมากทุกคน แล้วก็ราคาดีเวอร์ด้วย บอกให้อิจฉา น่าจะเคยฟังกันหลายรอบแล้วอะสำหรับตัวนี้เพราะ F จะแบบ proud to present มาก ว่า F ได้มาหกร้อยห้าสิบบาท เออ ก็เป็น canvas รุ่นเก่า ฉะนั้น canvas ตัวนี้ก็แบบแข็งๆหนาๆนิดนึง เดี๋ยวขอให้ดู เนี่ย เออ น้องมีความแบบเป็น canvas แข็งและหนา นะคะ นี่ด้านหลัง ก็จะเป็น canvas ผืนเดียวกันนะทุกคน ด้านหน้าไล่ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ก็สามารถขยายได้ นะ ด้านนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นแบบ น้องชาม Swarovski ที่เอฟแบบห้อยไว้ <laughs> เป็นแบบ snowflake นี่น่ารักไหม เออ ก็ห้อยไว้อะ ไม่ ไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ด้านนี้ของตัวเขาเรียกว่า ที่สุดของซิปอะ มันก็จะมี D-ring เนาะ ตามสไตล์หลุยส์วิตตองที่เขาชอบใช้เป็น D-ring นะคะ ซึ่งตรงนี้แหละมันจะเป็นประโยชน์ทำให้เราทำกระเป๋า crossbody ได้นะ แต่เราจะมาเริ่มจากว่ามันใส่อะไรได้บ้างก่อน เออ นี่ อ่า ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนแบบวัสดุที่หลุยส์วิตตองเขาทำขึ้นมา อันนี้มันจะไม่ใช่หนังนะทุกคน แต่มันจะเป็นแบบ ตัวที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้มันสามารถเช็ดออกได้เวลามีรอยเปื้อนนะคะ แต่ว่าที่เห็นดำๆเนี่ยคือเช็ดไม่ออก <laughs> ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าเออมันไม่ได้เช็ดออกได้ทุกอย่างเนาะ อ่า ทีนี้มาดูกันว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะคะ หยิบของออกจากน้อง book tote ก่อน อย่างแรกก็จะเป็นตัว แอล วี Card Holder นะ อันนี้คือ F แบบใช้ใส่เงินใส่อะไรแบบเต่งมาก เต่งมากเอาจริง เหลือไว้ว่าแบบอีกสักพักหนึ่งจะมาทำ wear and tear นะ ว่าใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เออใส่ลงไปแล้วจะเป็นยังไง อ่า คือบอกก่อนว่ามันใส่ของได้ไม่เยอะมากหรอกทุกคน คือต่อให้เป็น minipochette ก็ใส่ได้ไม่เยอะมากอยู่ดี ถ้าเป็นแบบ ถ้าเราจะใช้เป็นกระเป๋า mini bag ใบหนึ่งนะคะ นี่ใส่เข้าไปก็เป็นแบบนี้ card holder หนึ่งอันนะ อ่า ทีนี้สำหรับคนที่ต้องการแบบ พกเหรียญ หรือว่าอาจจะพกอะไรก็ตามใน แอล วี Clay ด้วยนะคะ ก็ใส่เข้าไป น้องใส่ได้แบบพอดีพอดีมากๆเลย นี่ คือจริงๆมันเหมือนจะเต็มแล้วแหละนะ เออ เดี๋ยวนะ แล้วก็ในยุคโควิด สิบเก้า โควิด แล้วลอกสาม แล้วลอกใหม่ของใหม่ <laughs> เราก็ต้องมีสเปรย์แอลกอฮอล์ ยัดลงไป เอาจริงนี่ สดนะทุกคน เนื่องจาก ยังไม่เคยเอาน้องตัวนี้มายัดของอย่างจริงจัง ฉะนั้นไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยัดได้แค่ไหน แต่จะลองพยายามดูแล้วกันนะ ยัดได้ แต่ ปัญหาเกิด น้องเลยซิป นี่ น้องเลยความสูงของซิปออกมา ก็จะปิดไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวนะ ยังไงล่ะ ถ้างั้น แอลกอฮอล์ก็จำเป็นกับชีวิตด้วยไง อ่ะ ลองเป็นแบบสั้น เนื่องจากฉันมีหลายแบบ <laughs> ฉันพกหลายแบบ ขอลอง อ่าอันนี้ลงไปได้ทุกคนแต่ว่า ของ เอฟ มันเป็นแบบขวดอ้วนๆนิดนึงมันก็จะแน่นๆนิดนึงนะแต่ว่าทุกคนสามารถหาขวดที่มันแบบอ้วนเตี้ยกว่านี้ไม่ใช่สิหาขวดที่มันผอมแต่เตี้ยประมาณนี้เนาะก็ให้มันผอมกว่านี้ก็จะสบายๆนะคะทีนี้ถามว่าเต็มหรือยังใส่อะไรได้อีก ถามว่าใส่ AirPods ไปได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะ คือมันยัดได้แต่มันปิดไม่ได้ สงสารซิปน้องเถอะเออน้องจะจะอายุเยอะแล้ว ประมาณนี้ทุกคนคือใช้เป็น mini bag ได้นะคะคือถามว่าถ้าเทียบอันนี้กับ minipochette อะเอว่าใส่ได้พอกันอืม minipochette อาจจะอันนี้ใส่ซับมันเข้าไปอีก พยายามพยายาม อ่ะใส่ซับมันคือถ้าเป็นคนของไม่เยอะอะรอดไหมต่อวันอะรอดเออแต่ถ้าเป็นเอฟอะไม่รอด <laughs> บอกตรงว่าไม่รอดเออเป็นคนแบบต้องพกของเยอะยังไงฉันก็ต้องมีของเยอะงงไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแน่ๆเลยคือ AirPods เนี่ยไปไม่รอดก็ออกจากบ้านไม่ได้แล้วนะเป็นคนแบบ อยู่ข้างนอกไม่ชอบฟังเสียงแบบทั่วไปอ่ะชอบฟังเพลงโรคจิต <laughs> ก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนลองดูแล้วกันเนาะเออนี่ ก็เป็น card holder หนึ่งอัน แอล วี Clay หนึ่งอันอ่าเจลแอลกอฮอล์แล้วก็กระดาษซับมันนะคะก็ลองปิดดูนะ แน่ ก็มีแบบความเต่งๆตรงนี้นิดหน่อยเนื่องจาก เจลแอลกอฮอล์เอฟค่อนข้างแบบเป็นขวดขนาดอ้วนๆเนาะ นี่ ก็ถือว่าได้อยู่นะเออแล้วทีนี้ถ้าเราจะใช้เป็น minipochette อย่างสมบูรณ์เราก็จะต้องมีสายถูกไหม ซึ่งตัวนี้ไม่มีสายมาให้เอฟก็ มีตัวนี้มาค่ะทุกคนเป็นสายมุกที่ปกติเอฟใช้ห้อยแมส คือเดี๋ยวนี้มันมีสายขายเยอะมากเลยทุกคนทุกคนสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สายโซ่เหมือนของหลุยแบบปกติก็ได้หรือเป็นแบบสายมุกหรือจะเป็นแบบสายมุกอันใหญ่เบ้งทั้งอันเท่าลูกชิ้นหมูก็ได้ เอาจริงคือแวบแรกอะไอสายมุกพวกนั้นเอฟดูเอฟก็มันน่ารักนะแต่นึกไปนึกมาเฮ้ยฉันหิวลูกชิ้นเอ็นหมู <laughs> ก็เลยไม่เคยซื้อมาใช้เลยเอาจริง <laughs> นะทีนี้มาลองใส่สายดูค่ะว่าน้องจะออกมาเป็นยังไง ก็ ด้านหนึ่งก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ถนัดด้านหนึ่งก็ห้อยกับดีริงของตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะ ห้อยแบบนี้กับดีริงนะอีกด้านหนึ่งมันไม่ได้มีดีริงมาให้แล้วทำยังไงล่ะ ก็ห้อยกับหัวซิปอืมมันจะมีหัวซิป ตรงนี้เห็นปะ เนี่ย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 อ่า ห้อยกับหัวซิปเข้าไปอะค่ะ คือก่อนที่เอฟจะได้ minipochette มาอันนี้ขอก้มทำนิดนึงนะเนื่องจากไม่ถนัดจริงๆก่อนที่เอฟจะได้ minipochette มาเมื่อก่อนอะเอฟก็ได้ใบนี้มาก่อนใช่ไหมแล้วก็แบบ ใช้สายพวกนี้มาห้อย เดี๋ยวจะลองใช้สายของ LOUISVUITTON ตัวนี้ห้อยให้ดูด้วยนะ นี่น้องก็จะมีความ อยากได้เป็นกระเป๋าคล้องแขนเล็กๆ ก็คือซื้อสายสั้นกว่านี้ก็ได้นะทุกคน คือแล้วแต่สายที่เราได้มาเลยนะคะ อ่า แบบนี้น้องก็แบบ อ่า เดี๋ยวลองขึ้นไหล่ โหเอ๊ะชิบ อ่า เฮ้ยอะก็ดูแบบ นี่เดี๋ยวนะ นี่คือมุมกล้องหรือท้องหรอหรือยังไง <laughs> ทำไมมันดูอ้วนจัง <laughs> เอาใหม่ ไกลหน่อย ไกล ไกลกล้องหน่อย ดูอ้วนจังเลยค่ะ นี่ ก็เป็นกระเป๋าแบบเล็กๆคล้อง เอ้ย มีความแบบสายมุกนี่ก็เข้ากันอยู่นะ ตอนแรกไม่คิดว่าแบบจะดูเข้ากัน เออ ดูดีนะทุกคน จะอย่างที่บอกว่าจะซื้อสายมุกแบบ ลูกชิ้นปิ้งมาด้วยก็ได้ มันจะได้ดูแบบเส้นใหญ่หน่อยแล้วจะได้ดูเป็นแบบ statement อีกนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับสายสั้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเอฟลองใส่สายยาวให้ดู แล้วจะมาบอกข้อเสียของน้อง อืม ขอเวลาถอดแป๊บ อ่า นี่สายของ LOUISVUITTON นะ สายยาวๆก็เหมือนกันใส่ไปใน ดีริงแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ห่วงใหญ่ขนาดนี้ใส่ได้ปะเนี่ย คือบอกตรงว่าจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนใช้สายอะไรอะ ใส่ได้ปะวะ อ๋อ ใส่ได้ <laughs> นี่ ใส่ไปในหัวซิป มีความแบบ ถ้าใส่ของเยอะกว่านี้ก็ไม่ควรแหละ เออ เพราะว่าหัวซิปน่าจะมีความแบบแหกได้ <laughs> นี่ก็จะกลายเป็นกระเป๋าสายยาว อ่า พอใช้กับตัวสายที่เป็นคาวไฮของหลุยนี่ก็จะดูมีความเข้ากันอีกแบบหนึ่ง อ่า ทีนี้ มาลอง ลองให้ดู เอ๊ะ ต้องยืนไหม อ่า นี่ทุกคน ก็จะมีความเป็นแบบนี้ สายห้อยๆที่เห็นคือสายไมโครโฟนไม่ต้องตกใจนะคะ cross body อ่า น้องก็ cross ได้แบบนี้ก็ดูดีอยู่นะ เออ สำหรับคนที่ของไม่เยอะ หรือวันที่แบบ ไปเที่ยวไหนที่แบบไม่อยากใส่ของเยอะ เที่ยวสวนสนุก ซึ่งเมื่อไหร่จะได้เที่ยวก็ไม่รู้ <laughs> เที่ยวสวนสนุก นึกถึงแบบไปดิสนีย์แลนด์ก็คงเก๋ๆเนาะ เออ นี่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ ความยาวสายอ่ะมันขึ้นอยู่กับเราซื้อสายมาอยู่แล้วเนอะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีสายให้ใช้เยอะนะคะ แต่ใดๆคือน้องก็มีข้อเสีย อ่ะ คือถ้า ท่านใหญ่ที่รู้จัก minipochette อยู่แล้วจะรู้ว่าไอ้ D-ring ตรงเนี้ย ที่มันมีอยู่ข้างเนี้ยของตัวเนี้ย มันมีอยู่ทั้งสองข้างของ minipochette แต่ตัวนี้มันไม่มี มันมีข้างเดียวถูกไหมคะ ฉะนั้นเวลาที่เราคล้องกับหัวซิปปุ๊บอะปัญหาเกิดตรงที่ อ่ะสมมติว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะขอเปลี่ยนเป็นสายสั้นเนื่องจากสายเมื่อกี้มันพลุงพลัง <laughs> ปัญหาเกิดก็เมื่อสมมติอันนี้ไอ้พิ้วอยู่ถูกไหมอ่ะไอ้พิ้วอยู่ข้างหนึ่ง เดี๋ยวนะจะยังไงดีให้มันถนัด อ่ะสมมติเอฟพิ้วอยู่แล้วเอฟจะเปิดกระเป๋าเอา card holder เอาเงินออกมาเนาะก็ต้องเปิดด้านนี้ ชึบ ซึ่งพอเปิดปุ๊บอ้าว อีสายมารวมตัว <laughs> combine อยู่ด้านเดียวกัน กระเป๋าเราก็จะห้อยต่องแต่งนี้นิดนึงทุกคนแล้วนึกภาพเวลาสะพายอยู่อะกระเป๋ามันก็จะห้อยต่องแต่งแบบนี้ฉะนั้นอันเนี้ยเป็นข้อเสียอย่างยิ่งยวดของตัวนี้นะคะที่ทำให้มันแบบเหมือนจะไม่ work เนาะแต่ก็แล้วแต่คนนะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าแบบเออไม่ติดก็ถือ พอเปิดปุ๊บก็ถือด้วยอีกมือนึงไว้มันก็จะไม่ต่องแต่งของไม่ร่วงอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็ สุดท้ายคืออันนี้มันเหมือนแบบเราประหยัดเงินได้เยอะ กับ minipochette เนาะหรือแม้แต่ว่าเดี๋ยวในเอฟจะเห็นบางท่านจะใช้เป็นตัว toiletry อ่าสิบห้าหรือสิบเก้าเอาไปใส่ organizer ข้างในที่มันมีห่วงขึ้นมาแล้วใส่สายอะไรเงี้ยเอออันนั้นก็ เป็นอีกทางเลือกนึงแต่ว่ามันก็จะเปลืองเงินกว่าอยู่ดีถูกไหมล่ะ <laughs> Toiletry ตอนนี้โอ้โหไซส์หนึ่งก็ก็หมื่นกลางๆอยู่ดีไปจนถึง สองหมื่น กว่าๆอย่างเงี้ยกับตัวนี้ที่หาในตลาดมือสองเก่งๆก็น่าจะได้สักแบบ สองสามพัน เนาะก็ใดๆคือน้องก็ยังมีข้อเสียอยู่แต่ถามว่าทดแทนกันได้ไหมเอฟรู้สึกว่าทดแทนกันได้เออเอาจริงเอฟแบบพอเอาสายมุกมาใส่เอฟชอบอะ <laughs> เดี๋ยวลองสะพายไปไหนสักที่หนึ่งแล้วกัน นะแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าใส่ของได้น้อย น้อยหน่อยนะคะแต่สำหรับท่านไหนที่แบบเป็นคนใส่ของได้น้อยอยู่แล้วไม่ใช่เป็นคนใส่ของได้น้อย <laughs> เป็นคนพกของน้อยอยู่แล้วคือแบบถ้าเดิมใช้ wallet on chain แล้วไม่รู้สึกอะไรกับมัน <laughs> ก็จะสามารถอันนี้ใช้อันนี้ได้อย่างสบายใจค่ะทุกคนฉะนั้นถ้าเป็นคนพกของน้อยแล้วอยากประหยัดงบอะเอฟแนะนำตัวนี้อืมได้อารมณ์แบบหลุยส์วิตตองเหมือนกันเออกับเหมือนกับ minipochette เลยแล้วเราแบบสามารถเก็บเงินส่วนต่างเอาไว้แบบซื้ออย่างอื่นเพิ่มได้อีก <laughs> นะคะก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอฟด้วยนะแล้วก็ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ